แม่ไก่เซลฟี่ทุกคนเลย เอาเดินไปดิเดินไปเอาไอ้หนูหน้าแข็งแรงเดินนี่
คุณแม่คนไหนที่ฝากเอ่อนิตยสารมาให้เซ็นรบกวนมารับด้วยนะครับนะฮะไม่รู้ของใครเป็นของใครนะครับ จ๋าเดี๋ยวสักครู่นะฮะ อ่า ของใครอ่ะเอาไปก่อนนะคุณแม่ มีสามเล่ม นะเขียนชื่อไว้ป่ะ โอเคสวยงาม ไม่เด็กร้องนะน่ารัก โอเคครับ ขอบคุณครับ อันนี้เรื่องของใครไม่รู้นะ ขอบคุณทุกคนนะฮะขอบคุณมากครับใครถ่ายรูปได้เซลฟี่ไปก่อนเลยนะฮะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวต้องขอตัวลงแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับนะฮะ น้องน่ารักกันลูก เซลฟี่เซลฟี่หนึ่งตัวเซลฟี่ลูก โทรศัพท์ใคร โทรศัพท์หนู โอเคน้อง
ได้เดี๋ยวน้องตก
ตรงนี้มันจะทำอะไรใช่ไหม
เรา เรา เราถามแม่เขาจะก่อนกลับเราไม่มีกระเป๋าเจอของ
เด็กไม่อยู่อ่ะ
ใช่เราเที่ยว นอกจากยานหอบไปบ้าง ไปหอบไหนวุ่นวายเราไปนู่นดี ไปเอาที่สมุทรสงครามสองรอบนะ ต้องถามดิ ไม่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 พูดถึงว่าของเราไม่เป็นไรไปเอายี่แปดได้ ระยะเอากระเป๋าเรามาก็ได้เดี๋ยว
ฮะ แล้วเกดไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวนั่งไปกับแม่อังไง
เกดไม่ไปถ่ายรูปกับเขาเหรอเดี๋ยวหิ้วไปให้ก่อนมันจะเกะกะไหม
อ๋อได้ได้
เดี๋ยวจะเดินถือไปด้วยเกะกะ
กลัวจะไม่เจอกัน
เจอสิ
เออน้องขอทางให้แม่เขาหน่อย ไอ้ปนน้องขอขอแม่รถเข็นคนหนึ่ง
ได้แล้วนะคะ
แม่แม่อัง
ริมนู้นไปตรงริมนู้น ไปรอจับอ่าเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่นกไม่ได้ไม่ทัน ไม่ทันหรอก
เรานอนกับแม่อังอยู่ไงเราก็จะแบ่งไปเรามีกระเป๋ามา เราใส่กระเป๋าสะพายมา
ไม่ทันหรอกถ้าถ้ามัวยืนดูอย่างนี้ไม่ทันหรอก ต้องไว จับสาย
ยุงเยอะมากเลย ไม่ได้เอาฉีดยุงมาไง
มาไม่รู้ว่าเกตไม่เอาอ่ะมีอยู่
มันได้นี่ไงมันขึ้นเครื่อง โอ้ยขาแข็ง อุ้ยแม่จะล้มแล้วน่ะใครจะล้มอ่ะ
ไหน
ยุงยุงเยอะ แม่นกแม่นกเจอแกล้งยัง สภาพรองเท้าแม่ก่อนค่ะ
อ่ายินดีค่ะ
นี่แต่งชุดสวยแต่งชุดสวยนะคะ
ตอนแรกก็มา
ขึ้นเครื่องเลยพรุ่งนี้
มามาพวกเรามา ใส่หน้าใส่หน้า
เอาเอาใครพร้อมไปก่อน
ใครพร้อมไปก่อน
จะได้ไม่ต้องรอ
หนึ่งสองสามแม่บอกแม่อย่าเพิ่งพูด แม่เขาตะโกนดังมากอยู่ข้างหลัง เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะแม่รับโทรศัพท์แล้วเดินออกเลยค่ะ
ออกไปด้านนู้นแม่ไม่คุยไม่คุยไม่คุย
แม่ไปยืน แม่มองหนู
อ้าว
โอ้ยมองที่มีไฟค่ะ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เชิญค่ะ ถ่ายแล้วเดินออก
เรียบร้อยค่ะ
อุ้ย
อะไรล่ะอะไรไม่ดอย
เขาว่าอุ้ยดีดีเขาบอกดี
อุ้ยดีเป็นผีนะ เรียบร้อยค่ะ
อะไร
พี่อ้อยถ่ายยัง
เรียบร้อยค่ะ ไปด้วย มองหนูนะคะ
อะไรเนี่ยรองเท้าระวังเหยียบสนามบินนะจ๊ะ
ไม่เหยียบไม่เหยียบ
มากำลังคิด ว่าคนจะเหยียบรองเท้าไม่ได้
ขุมทรัพย์ขุมทรัพย์
เรียบร้อยค่ะ
โอ้โห รองเท้า
เพย์บอยเพย์บอย
เคบอย
ไปอันดูของป้านก
ซื้อใหม่เลย
เนี่ยแหละซื้อใหม่
นี่เหรอใหม่
นี่เรื่องใหม่
นี่ใหม่เลยเหรอ
ใช่
โอ้จัง แหมชอบจริงนะกระต่ายอ้อนจันเลย
แม่ยืนคอยตรงนี้เลยค่ะแม่ยืนคอยตรงนี้
เรียบร้อยค่ะ
เชิญค่ะ
แม่ส่งให้ให้มาปังเลยค่ะ
ไม่ยับไปยัง ไอ้ปนกขันนี่หว่าขันตรงนี้
เรียบร้อยค่ะแม่
ไก่บ้านเลยขันจุ๊กกู้
เมื่อวานยังกวนดูหน้าไปทีหัวเราะต้องครับต้อง
เรียบร้อยค่ะ
เจ๊พลคุยคุยอะไรด้วยไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
คุยคุย
อันยังบ้าจี้เลยนะเมื่อวานอ่ะ
คุยแล้วทวนตามตลอด
ยังหมูบ้าจี้ป่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ไม่นะอึบไว้อึบไว้
ไม่บ้าไม่บ้า
เรียบร้อยค่ะ แม่เดินอ้อมหลังอ้อมไปเลย
หมดยังหมดหรือยังหนูจะได้ถ่ายมั้ง
จะล้มมาดิ
หมดยังหนูจะได้มั่งค่ะ
จะล้มมาดิเราอ่ะ
ยังไม่ได้ถ่ายเลยค่ะ
อ่ะ อย่าโม้อย่าโม้ครูเกดฝาก
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับดีไม่ล้ม
โพกระเป๋ามานี่โพ
เจ๊ฝี
แม่เมื่อกี้เจ๊ฝีไปถ่ายรูปกับไข่เจียวมาเรียบร้อย
เจ๊ฝี ไข่เจียวแล้วเหรอใส่ไข่เจียวเหรอ แล้วยืนเป็นมิชลินเลยนะ
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง
ฝีการันตีค่ะ
แปดโมงเมื่อไหร่อ่ะ
ตี ก็ไม่ได้ไปกันแล้วสิ
ต้องไปเราต้องไปสนามบิน
แปดโมง
หกโมงอ่ะ
ถึงสนามบินประมาณเจ็ดโมงไหมตุ๊กเรียบร้อยค่ะ
หกโมงครึ่งเลย เจ็ดโมงครึ่งไปรอเลยนะ
เดี๋ยวออกแต่เดี๋ยวออกตีห้าเลย
เรียบร้อยค่ะ
รอก็ที่รอใคร อันมีอะไรจะเล่าให้ฟัง
ก็ตอบสิว่ารอใคร
มีอะไรจะเล่าให้ฟัง รออันรออัน
เรียบร้อยค่ะ
ดนตรีเขาร้องโอ้โหแบบมันทุกเพลงเลยนะ
เออ
แม่แก้วนั่งหลับ แม่แม่แก้วก็หลับข้างหน้าแม่นัทก็หลับข้างหลังคอตกกันหมด
ประมูล
เก็บไว้ใช้เองเถอะลูกเก็บไว้ใช้เอง
กระเป๋าใบนี้
ยังไม่ได้
ของใครลืมไว้
โค้ดด้วย
เก็บไว้ใช้เองข้างในมีทรัพย์สินเยอะแยะ
นี่แหละ
ต่างหูเพชรคู่แหวนเพชรสองสร้อยคออีก
ของใครของแม่แก้วเหรอหรือ
โอเค
เก็บไว้ใช้เองไม่ต้องประมูล
พอ
เอาขึ้นรถเถอะเขาไม่เห็นว่าอะไรเลย
เจ้าของเขาตาละห้อยอ่ะ
ส่งมอบเลยครับ
ส่งมอบเลย
ทรยุทธ์
โอเคครบไหมจ๊ะครบไหม
ครบแล้วครบแล้วค่ะ
พี่อ้อยเข้ายังสุดท้ายอ้อยเข้ายัง
ขอบคุณครับ สุดท้ายใครเอ่ยหมดแล้ว
สุดท้ายก็ตัวเองไงภาพเดียวไง
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
น้องอ่ะ ไม่อ้างล่ะ
ตอนน้องของมายายังไม่ถ่ายคู่กันเลย
ศิลปินขอ
อันนี้สนับสนุนถือ
ศิลปิน
นี่มองกล้องก่อนมองกล้องก่อนมองกล้องก่อน ตังเปียกตังเปียก
ถือไว้ถือไว้อ่ะ
เอาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
สวยเลยสวยสวย
ไม่ทันอีกรูปไม่ทัน
โอเค นี่แหละที่ต้องการ
เก็บไป
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายให้แล้วอ๋อถ่ายแล้วไปลีนอ๋อ
หนูหนูถ่ายไม่ได้กล้องแบบนี้หนูถ่ายไม่ได้
บอกมันก็จับหมดแล้ว
หนูหนูเปลี่ยนหลายอันแล้วนะ รองเท้าน้อง
นิ้วนิ้ว
ระวังรองเท้า
นิ้วแม่ยัดจิ้มมา
น้องน้องตามขอไฟตรงนี้หน่อยลูก
เดี๋ยวเราขึ้นรถใช่ไหม
อ่ะมองกล้องแม่หนึ่งสองสาม โอเค
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณนะครับ
ครับ เจอกันพรุ่งนี้ที่วัดท่ากระบือ
ไปไป
ระวังไม้เท้านะแม่
เพราะว่าพวกเขาเขาไปเครื่องบิน
เราตามเขาเรา
เราเราออกนี่เลยออกนี่เลย
ออกทางนู้นเถอะ
ใช่ก็บอกแล้วเละตั้งแต่ตอนมา
เราจะไปทางไหนดี ที่นี่ มีคนมอง
รอคนซื้อให้อ่ะ
ครับเดินทางปลอดภัย
บ๊ายบาย
นอนคนเดียวนะ
เมื่อไหร่จะได้เจอกันอีก
เล่นกันเล่นกันสนุกดีไม่เป็นไร ไม่คิดเลย หัวรถตาม
ไปแล้วค่ะ
โอ้ย โอ้ยจับเอวจับเอวอย่าจับเอวอย่าจับเอว
เจอกันจะได้เนาะเห็นแต่ในทีวี
โอ้
ค่ะค่ะ
แล้วยังใช้เบอร์เดิมอยู่หรือ
ไปแล้วค่ะรถลูกชายนะคะ เดินทางไปพิษณุโลกค่ะ เพื่อขึ้นเครื่องพรุ่งนี้ แม่แม่ที่มาเครื่องก็จะไปพิษณุโลก บางส่วนนั่งรถตู้ก็ค้างที่นี่นะคะ ไปแล้วค่ะลูกชาย ตอนนี้แม่แม่กำลังเดินทางเพื่อไปขึ้นรถนะคะ บางส่วนก็จะนอนที่พิษณุโลกเพื่อกลับพรุ่งนี้ ไปงานต่อที่สมุทรสงครามที่วัดท่ากระบือนะคะ บางส่วนขึ้นเครื่องพรุ่งนี้เช้าค่ะ